เป็นดาวด้านสุขภาพแล้วก็การติดต่อพูดคุยสำหรับคนลัคนาราศีมีนนั้นกลับมาเดินเป็นปกติจะต้องระวังหรือจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคนลัคนาราศีมีนบ้าง สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนกันยายนแล้วนะครับในเดือนนี้ครับดาวมฤตยูจะโคจรถอยหลังครับและดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวด้านสุขภาพและก็การติดต่อพูดคุยสำหรับคนลัคนาราศีมีนนั้นกลับมาเดินเป็นปกตินะครับและในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่อังคารจะอยู่ในภพที่ดีหลังจากนี้ปลายเดือนตุลาดาวอังคารจะตกภพมรณะแล้วนะครับจะต้องระวังหรือจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคนลัคนาราศีมีนบ้างยังไงฝากกดติดตามนะครับเพราะในเดือนหน้าดาวราหูจะย้ายราศีครับเราไปกันทีละเรื่องนะครับไปที่ด้านจิตใจกันก่อนครับดาวประจำตัวเป็นดาวพฤหัสครับตอนนี้ดาวพฤหัสนั้นโคจรถอยหลังราหูบีบเสาก็บีบทำให้คนลัคนาราศีมีนที่ประเก๋าของอาจารย์ยักษ์นั้นเกิดเหตุการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกมีความเครียดเป็นโรคซึมเศร้าปวดหัวข้างเดียวอะไรลักษณะนั้นในช่วงดังกล่าวการที่ดาวนั้นได้ราชาโชคแน่นอนครับมันจะมีปัญหาเข้ามาแต่สามารถผ่านไปได้ใครที่ต้องการย้ายงานเปลี่ยนงานลาออกจากงานให้หยุดความคิดนี้ไปก่อนพยายามนะครับอยู่กับความเป็นจริงหรือว่าถ้ารายได้มันไม่ดีนะครับมีความเครียดบอกกับแฟนเราตรงๆเลยว่าช่วงนี้รายได้เราไม่ดีนะถ้าแฟนรับได้เราก็ไปกันต่อมันก็จะเป็นการระบายนะครับเพราะนั้นในช่วงนี้ถ้ามีอะไรที่มันหนักหนาสาหัสก็พยายามหาอะไรพูดคุยครับคุยกับหมาคุยกับแมวนะให้มันได้ระบายออกมันจะได้เบาขึ้นแฮปปี้มากขึ้นดีกว่าที่เรานั้นจะไปเก็บความเครียดไว้คนเดียวนะครับและในเดือนหน้าราหูนะครับจะย้ายราศีมาโคจรทับตัวและดาวอังคารจะตกภพมรณะเพราะนั้นเนี่ยดูแล้วเรื่องจิตใจในเดือนนี้ยังเป็นตัวของตัวเองอยู่มีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลืออยู่และดาวนั้นเสวยมหัทธนวฤกษ์เพราะฉะนั้นนะครับมุมดาวก็ยังโอเคอยู่แต่ในเดือนหน้าดาวอังคารจะเป็นพินทุบาทและแสดงว่ามันจะเกิดมุมไม่ดีกับคนลัคนาราศีมีนในเดือนหน้าเพราะฉะนั้นเดือนนี้อยากให้เก็บเงินเก็บทองไว้บ้างนะครับจะมีปัญหาด้านการเงินในเดือนหน้าครับสวัสดีแฟนคลับโหราพญายักษ์ทุกท่านครับตอนนี้ทางโหราพญายักษ์ได้เปิดสมาชิก member แล้วนะครับใครที่มาเป็นสมาชิก member นั้นจะได้รับสิทธิ์ดวงรายสัปดาห์แล้วก็ดูดวงรายวันโดยแยกเป็นลัคนาราศีนะครับมีค่าใช้จ่ายเพียงคนละ หนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือนแถมยังมีโปรโมชั่นด้วยนะครับใครสนใจสามารถแอดไลน์ไปได้ที่นะครับ Line ไอ ดี ยักษ์ เอฟ ซี นะครับ วาย เอ เค ครับแล้วก็ เอฟ ซี นะครับแอดไลน์ไปสอบถามรายละเอียดได้นะครับเพียงเดือนละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทใครที่นะครับอยากจะสนับสนุนนะครับอยากจะดูดวงรายวันก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยครับ อาจารย์ยักษ์ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันทำบุญสร้างพระพุทธสุวรรณเจดีย์ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุณวัดป่าเทพจักรพันธ์วนารามตำบลตะกุดไร อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ที่ธนาคารออมสินสาขาหัวหินชื่อบัญชีร่วมบุญสร้างพระพุทธสุวรรณเจดีย์ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินกันเลยดีกว่าครับตอนนี้ดาวราหูครับได้วรโคตมะนวางแล้วเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าคนลัคนาราศีมีนที่ประเก๋าของอาจารย์นั้นจะมีโชคจากการเสี่ยงนะครับแต่อาจจะต้องไปขอพรกับพระนะครับขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือหรืออาจจะมีการสวดมนต์เสริมบารมีบ้างนะครับจะมีเกณฑ์มีโชคมีลาภแบบไม่คาดฝันแล้วก็ใครทำนำเข้าส่งออกอยู่ขายของออนไลน์อยู่จะขายได้ดีเป็นพิเศษมีข้อแม้อย่างเดียวใครอยากร่ำรวยเดือนนี้จะต้องไม่หวังครับทำให้เต็มที่แล้วเดี๋ยวมันมาเองเพราะดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนภพวินาศเมื่อดาวราหูโคจรมาให้คุณกับคนลัคนาราศีมีนแล้วจะต้องไม่หวังทำเต็มที่ได้เท่าไหร่ว่ากันไปแล้วเดี๋ยวมันจะมาเองอย่างที่ต้องการครับดาวการเงินนั้นเป็นดาวอังคารปรากฏว่าดาวอังคารนั้นไปอยู่ในภพคนรักนะครับได้ตำแหน่งมหาจักรเพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะได้ทั้งเงินแล้วก็ได้คนถูกใจได้คนคุยเข้ามาด้วยแต่อังคารนั้นมันจะไม่ดีในช่วงวันที่สองจนถึงวันที่สิบแปดกันยายนเพราะฉะนั้นอย่าซื้อของใหญ่อย่าซื้อของมีราคาในช่วงนั้นนะครับดาวเสวยตรียางเสาจะได้ของมีตำหนิของปลอมของที่ไม่โอเคเท่าไหร่ก็อยากให้ระวังตรงนั้นเป็นหลักเลยนะครับแต่ด้วยความที่ดาวนั้นมันได้มหาจักรนะครับเพราะนั้นเวลาได้หรือสำเร็จจะเป็นเงินก้อนใหญ่เพราะฉะนั้นพยายามมีความอดทนค่อนข้างสูงหน่อยสำหรับคนลัคนาราศีมีนเพราะพฤหัสที่ถอยหลังมันจะทำให้ท่านใจร้อนบทจะทำก็จะทำบทขยันขยันบทไม่เอาก็เลยไม่เอาอะไรเลยเพราะฉะนั้นต้องคุยกับตัวเองและให้กำลังใจตัวเองสักนิดหนึ่งครับหลังจากนั้นวันที่ สิบแปด กันยายนอาทิตย์กับพุธเป็นเกษตรสลับเรือนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะได้บ้านได้รถหรือขอวงเงินกับธนาคารช่วงนี้มีเกณฑ์ดีเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าไม่แนะนำให้ใครยืมตังค์นะครับแต่ถ้าเราไปยืมเงินเขาเนี่ยนะครับมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ค่อนข้างสูงแต่ว่าจะต้องเป็นธนาคารต้องเป็นอะไรเพราะนั้นในช่วงนี้เตรียมเอกสารเตรียมคำพูดเตรียมอะไรต่างๆให้ดีเป็นพิเศษนะครับและอาทิตย์กับอังคารนั้นเป็นดาวคู่ศัตรูกันและดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวอริด้วยเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าจะมีปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องการหาเงินเข้ามาหรือว่าได้มาแล้วต้องไปใช้หนี้เพราะช่วงก่อนหน้านี้ดาวไม่ดีเงินมาได้มาไปใช้หนี้เงินมาได้มาไปใช้หนี้อะไรลักษณะนั้นก็อยากให้จัดสรรเงินให้ดีเพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าให้รางวัลตัวเองเยอะเกินไปเช่นได้เงินมาก็เอาไปเที่ยวได้เงินมาก็ไปกินอะไรแพงๆอยากให้เอาไปใช้หนี้ก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวการเงินของท่านจะมีปัญหาอีกรอบหนึ่งในช่วงเดือนตุลาคมช่วงนั้นจะได้ไปยืมเงินเข้ามาได้ใหม่อะไรลักษณะนั้นนะครับแล้วก็ตัวดาวศุกร์เองที่กลับมาเดินเป็นปกติและได้ตำแหน่งราชาโชคนั้นเพื่อนฝูงที่เคยคุยด้วยมิตรแท้กัลยาณมิตรของท่านก็จะเอารายได้เสริมมาให้เพราะนั้นนะครับอาจารย์ว่าหลังจากสิบห้าไปท่านจะมีรายได้เสริมแบบก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กให้ได้ทำดูมีรายได้เพิ่มเติมกว่าช่วงปกติครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการเงินอย่างไรเสียเก็บเงินนะครับเดี๋ยวช่วงวันที่สามตุลาคมอังคารจะตกภพมรณะและจะเป็นช่วงที่ท่านเก็บเงินไม่อยู่หรือว่าใช้เงินผิดประเภทจะมีปัญหาเข้ามาค่อนข้างหนักครับสวัสดีครับสำหรับใครที่สนใจเรียนโหราศาสตร์นะครับจันทรคติกับอาจารย์ยักษ์นะครับจะเปิดสอนในวันที่สามกุมภาพันธ์นะครับมีค่าเรียนเดือนละ สองพัน บาทนะครับและเป็นหลักสูตรระยะสั้นครับหกเดือนจบ เดียวกันครับใครไม่ชอบเรียนออนไลน์อยากจะมาเรียนสดที่บ้านอาจารย์ยักษ์ได้เจอกันตัวเป็นๆนะครับก็จะมีเปิดสอนให้ในวันอาทิตย์ที่สี่กุมภาพันธ์นะครับรีบจองนะครับสำหรับใครที่อยากมาเรียนสดที่บ้านนะครับส่วนเรียนออนไลน์นั้นนะครับสามารถดูกี่ครั้งก็ได้ดูกี่รอบก็ได้ดูย้อนหลังได้แล้วก็ดูที่ไหนก็ได้นะครับสนใจก็เหมือนเดิมครับแอดไลน์ไปที่นะครับ adminyak ครับติดต่อกับคุณอ้อมได้เลยครับสำหรับแฟนเพจโหราพญายักษ์นะครับที่ชอบดูดวงอยู่แล้วนะครับในช่วงนี้นะครับจะมีรายการใหม่ครับชื่อรายการพญายักษ์จักรราศีนะครับจะเป็นการไลฟ์สดพูดคุยกันแล้วก็จะมีเอาเกี่ยวกับเรื่องความรู้ด้านโหราศาสตร์มาพูดคุยจะเริ่มทุกวันพฤหัสเวลาสามทุ่มครับตอนแรกคือวันพฤหัสที่สิบสิงหาคมนี้นะครับยังไง ไม่ควรพลาดก็กดไลค์กดติดตาม channel นี้ไว้นะครับอย่าลืมไปรับชมรับฟังกันเยอะๆนะครับต่อมานะครับเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพบ้างนะครับปรากฏว่าดาวมรณะนะครับเป็นดาวศุกร์ดาวศุกร์นั้นเจอกับดาวเกตครับและตอนนี้นะครับมีดาวมฤตยูก็อยู่ในเรือนศุกร์เพราะฉะนั้นนะครับคนลัคนาราศีมีนนะครับเดือนนี้ให้ระวังอุบัติเหตุจากน้ำและให้ระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางครับดาวศุกร์ที่โคจรถอยหลังแม้ว่าได้ราชาโชคอาจารย์มองว่ามันจะเป็นแบบว่าเฉียดแต่โดน คำว่าเฉียดแต่โดนเช่นท่านจะมีเกณฑ์โดนรถสิบล้อชนแต่กระโดดหลบได้นะครับแต่ไอการกระโดดหลบได้นั้นเข่าอาจจะถลอกแขนอาจจะเป็นแผลคืออะไรครับมีเกณฑ์ที่จะโดนอุบัติเหตุใหญ่แต่ว่าโดนแบบเล็กๆน้อยๆอะครับไม่ได้โดนหนักคือเรียกว่าเฉียดตายเพราะฉะนั้นอยากให้นะครับหนึ่งมีพระห้อยพระสองทำบุญสามสวดมนต์สี่ไปซื้อปลาในตลาดไปปล่อยนะครับเพราะว่าดาวศุกร์ที่โคจรถอยหลังแล้วก็อยู่ในราศีกรกฎต้องระวังอุบัติเหตุจากทางน้ำครับและข่าวช่วงนี้อะไรครับฝนตกบ่อยเพราะนั้นท่านต้องระวังนะครับอุบัติเหตุเกี่ยวกับการลื่นอุบัติเหตุจากฝนตกนะครับถนนลื่นอะไรอย่างนี้เป็นหลักหรือการเดินทางทางน้ำเช่นมีทริปไปเที่ยวล่องแพล่องเรือหรือออกทะเลอะไรต่างๆต้องระวังเป็นหลักเลยครับและดาวในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงสิบห้านั้นดาวโคจรถอยหลังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังเยอะเป็นพิเศษเลยหลังจากนั้นวันที่สิบห้าดาวศุกร์กลับมาเดินเป็นปกติแต่ก็ยังติดพิษเขี้ยวสุกรอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังต้องระวังอย่างต่อเนื่องแต่คราวนี้หลังจากที่สิบห้าอาจจะระวังแค่พวกภูมิแพ้ผิวหนังนะครับเป็นงูสวัสด์เป็นสะเก็ดเงินหรือเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆไม่ได้หนักขนาดนั้นแต่อาจารย์ยกตัวอย่างก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องโรคผิวหนังภูมิแพ้ผิวหนังอะไรลักษณะนั้นแล้วก็ดาวพฤหัสที่โคจรถอยหลังก็อย่าประมาทอย่าเลินเล่อนะครับเพราะพอพฤหัสมันเจอกับราหูแล้วบางทีมันออกอะไรแนวใจถึงเช่นไปเจอไฟเขียวไฟแดงคิดว่าจะพุ่งทันแล้วตัวเองเร่งแล้วมันไม่ทันแล้วมีรถตัดหน้าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เพราะหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยาครับดาวมฤตยูนั้นโคจรถอยหลังดาวมฤตยูอยู่ในเรือนศุกร์และศุกร์ก็เป็นดาวมรณะของคนลัคนาราศีมีนเพราะนั้นให้ระวังนะครับอุบัติเหตุหนึ่งครับไม่ไปทางรองให้ไปแต่ทางหลักไม่เดินทางกลางคืนหรือถ้าสภาพรถกับสภาพตัวท่านมันไม่ไหวก็แนะนำเข้าอู่เสียตังค์ซ่อมหรือว่าถ้าง่วงจัดนะครับขับไม่ไหวก็พักแล้วก็นอนพักอะไร ลักษณะนั้นสักนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพในเดือนหน้าเป็นช่วงที่น่ากลัวนะครับเพราะหลังจากวันที่ ยี่สิบแปด ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวมรณะจะโคจรเข้าไปอยู่ในภพอริโดนดาวเสาร์เล็งและดาวอังคารก็จะตกภพมรณะเพราะฉะนั้นเดือนนี้นะครับอาจารย์ว่าอาจจะแค่เฉียดแต่เดือนหน้าเนี่ยอังคารที่ตกภพมรณะเนี่ยอาจารย์ว่าต้องระวังเรื่องการตัดสินใจนะครับเช่นหักซ้ายหักขวาหักหลบหรือมีอะไรตัดหน้าเดี๋ยวไว้ว่ากันเดือนตุลาคมครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการงานกันบ้างในเดือนนี้ครับดาวการเงินเป็นดาวอังคารดาวอังคารนั้นจะให้คุณตั้งแต่วันที่นะครับ หนึ่งจนถึงนะครับวันที่หนึ่งกันยาวันเดียวครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นวันที่สิบเก้าจนถึงวันที่นะครับสามสิบกันยาด้วยความที่ดาวการเงินมาในมุมแบบนี้ช่วงจังหวะถ้าเราอยากย้ายงานเปลี่ยนงานนั้นอาจารย์มองว่านะครับดาวอังคารนั้นจะได้วรโคตมานวางเนี่ยหลังจากวันที่ยี่สิบแปดกันยาเวลาแปดโมงเช้าไปแล้วซึ่งมุมดาวนั้นนะครับมันก็จะเป็นมุมนี้อาจารย์ว่ารายได้ผลตอบแทนค่อนข้างดีแต่นะครับไปแล้วมันจะไม่สนุกเพราะศุกร์กับเสาร์นั้นเล็งกันนะครับพอเป็นมุมแบบนี้อาจารย์ก็เลยแนะนำว่าถ้าอยากไปเงินเดือนไม่ต้องสูงมากเอาแค่แฮปปี้มีความสุขนะครับอาจารย์แนะนำเป็นช่วงวันที่ สิบห้า กันยายนแต่ไม่เกิน ยี่สิบแปด กันยายนจะดีกว่านะครับแม้ว่าอังคารจะได้วรโคตแต่มาแล้วศุกร์โดนดาวเสาร์เล็งนะครับไปแล้วมันไม่สนุกไปแล้วมันมีอุปสรรคไปแล้วมันมีคนกลั่นแกล้งค่อนข้างเยอะนะครับใครตกงานอยู่ลักษณะงานนะครับจะเป็นงานที่ต้องตัดสินใจเป็นงานเดินทางเป็นงานที่ทำเป็นจ็อบจ็อบเป็นงานที่ต้องติดต่อกับต่างประเทศหรือต่างจังหวัดเป็นงานที่ทำแล้วจบแล้วเริ่มใหม่อะไรลักษณะนั้นแต่ว่าเป็นงานที่ใช้ทั้งแรงกายแล้วก็แรงใจด้วยนะครับเพราะนั้นจะเป็นงานที่ได้เหงื่ออย่างแน่นอนนะครับดูแล้วเป็นงานกลางแจ้งด้วยเพราะนั้นนะครับต้องพกร่มกันฝนพกร่มกันแดดพกครีมกันแดดอะไรต่างๆต้องพกทั้งหมดเลยนะครับอะไรดูลักษณะนี้แล้วต้องระวังนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องงานตอนนี้ถ้าใครมีงานอยู่ไม่แนะนำให้ย้ายงานนะครับทำไปก่อนเพราะว่าในเดือนหน้าอังคารมันตกมรณะและมันก็จะมีมุมไม่ดีเกิดขึ้นเพราะนั้นถ้าจะเริ่มงานก็เป็นสิบห้า กันยานะครับแต่ไม่เกินยี่สิบแปดกันยาดีที่สุดส่วนการนะครับเริ่มต้นลงทุนอะไรใหม่ๆอาจารย์ยังไม่แนะนำนะครับเพราะว่าดาวมฤตยูก็จะโคจรถอยหลังพฤหัสถอยหลังเสาร์ถอยหลัง นะครับแถมศุกร์กับเสาร์เล็งกันอีกโอ้ดาวมันมุมไม่ดีมากๆเลยเพราะนั้นมีอะไรทำไปอย่าเพิ่งเริ่มทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ครับส่วนการนะครับหาลูกค้าในช่วงนี้ก็เน้นลูกค้าเก่าลูกค้าที่มีปัญหาเน้นเป็นที่ปรึกษาแล้วค่อย take order take ยอดเงินอะไรลักษณะนั้นครับแล้วก็หลังจาก ยี่สิบแปด ไปการค้าขายจะดีขึ้นจะมีลูกค้าประจำกลับมาหรือเริ่มเป็นที่รู้จักสามารถ take ลูกค้าได้เยอะขึ้นครับเพราะฉะนั้นดูตามนี้แล้วก็มีปัญหาบ้างแต่ไม่ได้หนักหน่วงครับเพราะพฤหัสที่ได้ราชาโชคแล้วก็เสวยฤกษ์ดีแม้ว่าพฤหัสจะถอยหลังบ้างแต่อาจารย์ว่าคนลัคนาราศีมีนจะผ่านไปได้ให้ระวังอย่างเดียวคือความเครียดการปวดหัวไมเกรนของท่านมากกว่าเรื่องอื่นครับสวัสดีครับมาพบกับพญายักษ์ทูเดย์อีกครั้งนะครับก็วันนี้นะครับที่มาไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องว่าใครดีใครไม่ดีแต่จะมาเตือนนะครับว่าให้ทุกท่านเตรียมรับเอฟเฟกต์นะครับเรื่องไม่ดีนะในช่วงครึ่งปีหลังนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะไล่เป็นดวงดวงให้นะครับอย่างเช่นดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวตรีเทพแล้วก็เป็นดาวที่นะครับโทษทุกข์ด้วยนะครับเพราะนั้นก็จะทำให้ลำบากเดือดร้อนมีปัญหาปรากฏว่าดาวเสาร์เองนะครับในเดือนมิถุนายนนี้จะโคจรถอยหลังในวันที่สิบเก้ามิถุนายนแล้วก็ตัวดาวเสาร์ครับจะมีการกลับมาเดินเป็นปกติในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมและดาวเสาร์ในปีนี้นะครับในปีนี้เสวยตรียางเสาร์ทั้งปีเลยเรียกว่านะครับคนที่มีดาวเสาร์เป็นดาวหลักเช่นลัคนาราศีธนูซึ่งดาวเสาร์เป็นดาวการเงินนะครับคนลัคนาราศีเมษที่ดาวเสาร์เป็นดาวการงานหรือคนลัคนาราศีสิงห์ที่โดนดาวเสาร์ทำร้ายอยู่ก็จะโดนหนักเป็นคูณสองไปลักษณะนั้นหลังจากนั้นในช่วงเดือนนะครับกรกฎาคมดาวทุกดวงจะเริ่มนะครับโคจรเข้ามาโดนดาวเสาร์ทำร้ายตั้งแต่ดาวอังคารดาวศุกร์ดาวพุธที่จะย้ายมาในช่วงวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมพอวันที่หนึ่งสิงหาครับดาวศุกร์โคจรถอยหลังทีนี้คนที่มีดาวศุกร์เป็นดาวการเงินเช่นลัคนาราศีกันลัคนาราศีเมษก็จะเริ่มมีปัญหาแต่เป็นปัญหาแบบคูณสองเพราะว่านอกจากดาวศุกร์ที่ถอยหลังแล้วยังโดนดาวเสาร์ทำร้ายอีกครับหลังจากนั้นวันที่สิบเอ็ด สิงหาคมดาวพุธโคจรถอยหลังเห็นไหมครับถอยหลังกันมาเป็น step เลยแล้วก็ในช่วงวันที่สิบเจ็ด สิงหาคมดาวอาทิตย์ก็ย้ายมาโดนดาวเสาร์ทำร้ายอีกจะมีเบาอยู่หน่อยนึงคือดาวอังคารนั้นไม่โดนดาวเสาร์ทำร้ายหลังจากวันที่นะครับ สิบแปด สิงหาคม ทีนี้พอในเดือนกันยายนดาวพุธกลับมาเดินเป็นปกติครับดาวศุกร์ก็กลับมาเดินเป็นปกติในช่วงวันที่สิบห้ากันยายนแต่ดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวอาเพศครับโคจรถอยหลังในช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ กันยายนแล้วก็ดาวพฤหัสเองนะครับในช่วงวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาก็โคจรถอยหลังแล้วก็ถอยหลังยาวไปจนถึงวันที่สิบมกราคมดาวพฤหัสถึงจะกลับมาเดินเป็นปกติ นะพอเข้าเดือนตุลาครับดาวราหูย้ายราศีทีนี้ดาวราหูก็จะย้ายไปเล็งลัคนาคนราศีกันอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะเริ่มมีปัญหาส่วนลัคนาราศีสิงห์นี่ซวย สามสี่ เด้งเลยครับคือเสาเล็งรักแถมดาวคนรักคือดาวราหูก็ตกภพมรณะอีกนะครับแต่จะเป็นมุมดีของคนลัคนาราศีตุลที่ดาวราหูเลิกทำร้ายเสียทีอะไรลักษณะนั้นนะครับและ วันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมครับดาว เสาร์กลับมาเดินเป็นปกติแต่ดาวเสาร์ที่กลับมาเดินเป็นปกติมันไม่ได้เสวยตรียางดีมันก็ยังเสวยตรียางเสาร์เสวยฤกษ์ไม่ดีอยู่เพราะนั้นนะครับในช่วงปีนี้เท่ากับดาวเสาร์ไม่ได้ให้คุณกับใครเลยนะครับต่างคนต่างมีปัญหากันทีละเรื่องทีละราวเพราะฉะนั้นก็ดูแล้ว hardcore หนักหน่วงพอสมควรสำหรับในช่วงครึ่งปีแถมดาวพุธที่จะเดินถอยหลังเป็นครั้งสุดท้ายในช่วงเดือนธันวาคมอีกนะครับธันวาคมนั้นดาวพุธจะโคจรถอยหลังตั้งแต่วันที่สามธันวาคมไปจนถึงวันที่ยี่สิบสี่ซึ่งก็สิ้นปีไม่มีใครทำอะไรแล้วเพราะฉะนั้นใครที่เตรียมเงินไว้ใครที่อยากย้ายงานใครที่อยากจะออกจากงานไปเปิดธุรกิจส่วนตัวถ้ามุมมองของอาจารย์ซึ่งอาจารย์เนี่ยต้องไม่ได้อวยนะแต่อาจารย์เป็นเซียนด้านการให้ฤกษ์คือใครอยากได้ฤกษ์แต่งงานผ่าคลอดขึ้นบ้านใหม่ถอยรถนะครับอาจารย์จะค่อนข้างเก่งเรื่องนี้ทีนี้พอดาวมันไม่ดีแบบนี้นะครับอาจารย์ก็จะบอกว่ามันก็ไม่มีมุมดาวหรือไม่มีฤกษ์ให้เปิดกิจการหรือเปิดงานใดช่วงดังกล่าวนะครับเหมือนกับการติดกระดุมครับถ้าคุณติดเม็ดแรกผิดคุณก็จะติดเม็ดต่อไปผิดทุกอันเลยเพราะนั้นอาจารย์ก็เลยมองว่าถ้ารอได้แนะนำครับรอในช่วง เดือนมกรากุมภาไปดีกว่าหรือถ้าจะให้ทั้งพฤหัสและเสาร์นั้นให้คุณแบบสูงสุด คือเปิดช่วงนี้ไม่มีคำว่ามีปัญหาเนี่ยจะต้องเป็นนะครับมีนาคมหกเจ็ดไปแล้วนะครับอันนี้ก็อยากให้ทุกท่านระวังเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะครับจะเห็นได้ว่าอาจารย์ได้ออกคลิปเตือนแล้วว่าครึ่งปีหลังนะครับเรื่องของดวงโลกแล้วก็ดวงประเทศไทยจะมีปัญหาวันนี้อาจารย์ก็ออกมาย้ำอีกทีหนึ่งว่าซึ่งเรานั้นเป็นคนที่อยู่ในบ้านถ้ามองประเทศนะครับ มองโลกเป็น หมู่บ้าน มองประเทศไทยเป็นบ้านเราอยู่ในประเทศไทยซึ่งดวงเมืองก็คือลัคนาราศีเมษเวลาดาวมีปัญหาแบบนี้เราก็ต้องโดนผลกระทบไม่มากก็น้อยก็อยากให้ทุกคนนะครับตั้งรับหรือเตรียมใจหรือมีการเก็บเงินเก็บทองหรือมีการวางแผนล่วงหน้าเกี่ยวกับการใช้เงินการลงทุนหรือการงานที่ตัวเองทำอยู่สักนิดหนึ่งนะครับก็รู้ไว้ใช่ว่ามีประโยชน์เล็กน้อยก็แฮปปี้แล้วครับอย่างน้อยท่านก็ทราบล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอย่างเช่นในช่วงนี้ก็ต้องระวังนะครับอุบัติเหตุเพศภัยทางอากาศทางน้ำพายุเข้าก็เป็นอย่างที่อาจารย์ได้กล่าวมาในช่วงก่อนหน้านี้ยังไงชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับเรามาดูเรื่องสุดท้ายกันคือเกี่ยวกับด้านความรัก ตอนนี้นะครับดาวความรักคือดาวพุธครับวันที่หนึ่งกันยาดาวพุธนั้นกลับมาเดินเป็นปกติแต่ดาวพุธนั้นพอกลับมาเดินเป็นปกติก็โดนดาวเสาร์เล็งอยู่ เพราะฉะนั้นนะครับในช่วงนี้ท่านจะมีเกณฑ์เจอคนรักแต่เป็นรักที่มีอุปสรรคนะครับแต่ยังไงเสียพุธมันได้ราชาโชคแล้วก็มหาจักรเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นรักที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคพอสมควรถ้าท่านอยากได้รักชิลๆรักสบายๆช่วงนี้อาจารย์ว่าไม่มีนะครับแต่ยังมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งครับถ้าเจอใครในช่วงนี้จะเป็นคนที่หาเงินเก่งทำงานค่อนข้างเก่งแต่ว่าถ้าอยากได้แบบนิสัยรวยเลยนะครับอยากได้นิสัยรวยเลยจะเป็นช่วงวันที่สิบหกจนถึงวันที่สิบเก้ากันยายนครับช่วงนี้จะได้คนค่อนข้างนิสัยรวยครับในช่วงวันที่สิบแปดกันยาดาวอาทิตย์นั้นย้ายมาอาทิตย์กับพุธเป็นเกษตรสลับเรือนเพราะฉะนั้นจะเป็นคนที่นะครับมีปัญหาทะเลาะกันด้านความคิดด้านคำพูดค่อนข้างบ่อยแต่ทะเลาะแล้วก็ไม่เลิกก็คือทะเลาะกันแต่รักกันคบกันไปด่ากันไปคบกันไปว่ากันไปคบกันไปมีเรื่องทะเลาะกันไปเพราะว่ามันเป็นเกษตรสลับเรือนแล้วก็มีเกณฑ์เจอคนต่างชาติต่างจังหวัดต่างประเทศในช่วงนี้ด้วยนะครับแม้ว่ามุมดาวอย่างนี้แต่อาจารย์ว่าก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้แฟนจีบติดค่อนข้างสูงนะเพราะว่า ดาวพุธนะครับได้มหัทโนฤกษ์ได้เกษตรสลับเรือนแล้วก็ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินแล้วก็นะครับคำว่าการเงินนั้นแฟนเนี่ยก็ถือเป็นทรัพย์สินในทางโหราศาสตร์เมื่อดาวการเงินโคจรเข้าไปอยู่ในภพคนรักมันก็ต้องมีเกณฑ์อะไรครับได้แฟนด้วยแต่การได้แฟนแบบนี้จะมีอาวุโสมากกว่าอายุเยอะกว่าหรือบางทีคุณวุฒิอาจจะเยอะกว่าอาจจะอายุน้อยกว่าแต่คุณวุฒิมากกว่ามีวุฒิภาวะมากกว่าท่านท่านอาจจะติ๊งต้องอะไรอะไรลักษณะแต่คนนี้อาจจะขรึมขรึมหน่อยดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยนะครับส่วนเรื่องหน้าตาได้หน้าตาดีครับจะมีปัญหาอย่างเดียวคือปากไม่ค่อยดีครับคนที่เข้ามาในช่วงนี้หลังจากนั้นวันที่ยี่สิบแปดกันยาครับดาวพุธย้ายดาวศุกร์ย้ายทีเนี้ยพอพุธย้ายไปเป็นเกษตรแน่นอนครับมันจะได้คนที่คบทนคบยาวคบนานแต่คนที่เข้ามาในช่วงนี้กลับกลายเป็นว่ามีปัญหาด้านการเงินการเงินไม่ค่อยดีบริหารจัดการด้านการเงินไม่ค่อยดีแล้วก็ลักษณะความคิดไลฟ์สไตล์ไปด้วยกันไม่ได้มันก็จะเป็นการคบแบบฝืนๆคือไม่เลิกแต่คบแล้วไม่ค่อย happy เพราะฉะนั้นแนะนำให้พุธโดนเสาร์ทำร้ายดีกว่า ดีกว่าดาวย้ายมาเป็นเกษตรซะอย่างนั้นนะครับสำหรับเซตดาวรูปแบบดาวในช่วงนี้ส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วในช่วงนี้ก็จะต้องเป็นช่วงระมัดระวังเหมือนเดิมครับพุธเดินเป็นปกติ แต่โดนดาวเสาร์เล็งเพราะฉะนั้นมันก็จะทะเลาะกันเรื่องเงินเหมือนเดิมเรื่องมือที่สามเหมือนเดิมนะครับหรือเรื่องสุขภาพเช่นคบกับเธอแล้วฉันป่วยฉันเลิกคบกับเธอดีกว่าหรือว่าบางทีอาจจะป่วยเป็นโรคที่ต้องใช้เวลานานก็เลยมองเรื่องของตัวเองมากกว่าที่จะไปมีความรักอะไรอย่างนั้นก็ได้นะครับแล้วก็ดูตามนี้เขามีเกณฑ์ย้ายบ้านย้ายงานย้ายบริษัทเพราะนั้นช่วงนี้อย่าไปท้านะครับเป็นแฟนกันถ้าฉันจะไปเมืองนอกไปได้ไหมเขาไปจริงนะครับช่วงนี้ต้องระวังแต่อีกในหนึ่งกลายเป็นว่าช่วงนี้มุมดาวเนี่ยอาจารย์มองว่ามันจะเจอกันน้อยลงในวงเล็บว่าถ้าไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันนะไม่ได้นอนห้องเดียวกันจะเจอกันน้อยลงหรือถ้านะครับอยู่บ้านเดียวกันจะคุยกันน้อยลงแล้วก็ต้องระวังพยายามสร้างนะครับเขาเรียกอะไรกิจกรรมร่วมกันบ้างเพราะมุมดาวแบบนี้ไม่ดีเลยมีเกณฑ์เลิกกันอยู่ยังมีเกณฑ์เลิกกันอยู่นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบแปดเลยแต่จะมีข้อดีคือแฟนท่านนั้นการเงินดีขึ้นตั้งแต่หนึ่งจนถึงยี่สิบแปดแต่กลับกลายกันว่าจะมีปัญหาด้านการเงินในช่วงหลังจากวันที่ยี่สิบแปดเป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ด้านคนลัคนาราศีมีนพี่ประกล่าวนั้นยังมีปัญหาเรื่องความรักอยู่นะครับเพราะนั้นระวังและดาวพุธนั้นเป็นคำพูดพอดาวพุธอยู่ในภพอริตัวท่านก็ปากร้ายอีกคนก็ นะครับโมโหร้ายกลายเป็นว่ารถไฟสองขบวนวิ่งชนกันมันจะแหลกลานด้วยกันทั้งคู่เพราะนั้นถ้าอยากจะรักษาความสัมพันธ์ตรงนี้ระวังเรื่องคำพูดเป็นหลักและไม่ขุดคุยเรื่องเก่าๆที่เคยผิดพลาดมามาสร้างปัญหาปัจจุบันนะครับก็พยายามลืมมันไปแล้วก็ให้ปัจจุบันนั้นแฮปปี้หรือดีที่สุดครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคนลัคนาราศีมีนครับ